วันวันๆทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นสองซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหารสามสิบห้าคน
เราผิดไหมที่เราเกิดมาหล่อ เราหล่อมากจนใครก็ไม่กล้าเดินข้างเรา ครั้งหนึ่งเราไปห้างแต่เราลื่น ทุกคนกลับมาบอกว่านั่นคือหล่อลื่น เราไปนา วัวก็ตายควายก็ล้ม ป้าก็เดินมาบอกว่า หล่อวัวตายควายล้ม เราผิดหรอ เราพยายามอย่างมาก ในการลดความหล่อตัวเอง
ทำอะไร ทำอะไร นอนอะไรตรงนี้ นอนทำไมตรงนี้ เออ ลองนอนล่างสิ นอนล่างสิ ฮะ กัญชา กัญชา <laughs> กัญชาแมวอ้วน กัญชาแมวแชบ
ไปอยู่วัดไหม ไม่ต้องเข้าบ้าน นอนข้างนอกตลอด เอาไหม เอาโอเคได้ ไปอยู่วัด ได้ นี่อีกตัว นี่ไปไหม ตัวเนี้ยไปไหม หืม ไป ไปเข้าบ้านเร็วจะไปแล้ว อึ๊บลุก ไอ้ลุก ลุก โอ้โห กิ้งไปกิ้งเป็นขนุนเลย ลุก
เตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหาแม่เร็ว มาเดินมาเร็ว เมียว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 มาหาแม่มา มา ไปไหน ไปไปเล่นหน้าบ้านปะ
มึงดูสภาพมึงวันวาเลนไทน์ มึงเก็บขวดทั้งชีวิต มึงดูเสื้อมึง ขาดลุงลิง และใครจะรักมึง ใครจะชอบมึง เออ ก็มึงเป็นอย่างนี้ไง ชีวิตของมึง เก็บขวด มึงดูสภาพมึงบ้าง ไอ้ขาว ใครจะชอบมึง มึงดู มึงเคยดูสภาพตัวเองบ้างไหม ฮะ มึงเคยเบิ่งสภาพเจ้าของอยู่บ่มีขาว มึงเก็บขวดนี่ มึงได้จักขวดแล้วนี่ ฮะ ถามนี่
ยังไง กินข้าวอิ่มแล้วนอนสบายเลย ฮะ นี่ดู ดูมัน ดูท่านอนมันนะ เฮงเฮง เฮง นี่ใครเรียก
ถ้าเอานิ้วก้าวมาผมจะกัดนะว้า ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร ผมเป็นถึงหัวหน้าแก๊งนมแพะเลยนะ อยากแขนขาดใช่ไหม
เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้อง มันเป็นวิธีการในการพูดว่า เฮ้ นี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะ
นี่คือตัวไอไอ สัตว์จำพวกลีเมอร์พบได้บนหมู่เกาะมาดากัสการ์เท่านั้นครับ ตามเรื่องเล่าขานว่ามันคือปีศาจ สิ่งที่สามารถฆ่าทุกอย่างได้ด้วยการชี้นิ้ว ความจริงเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าเหนือธรรมชาติแต่เรื่องนิ้วนั้นมันก็ไม่ผิดนะครับ
ใครจะเข้ามาอยู่ในใจเราอะเอาแมสมาด้วยนะ เพราะข้างในคนเยอะมาก มิ้ว คนนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ คนที่เคยมาไม่เห็นมาแล้วเลย
ตายไปแล้ว
อุ๊เป็นอะไรตายอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้สนใจแล้ว
เอ้าเมื่อวานยังเห็นบอกเพื่อนให้ไปส่องไอจีอยู่เลย
เอาโบโบทำหน้าน่ารักสิ เร็วๆทำหน้าแบบยิ้มยิ้มหน่อย
จะจะถ่ายส่งให้ใครอ่ะ
เออนะเร็วๆทำหน้าน่ารักหน่อย
แล้วแล้วหนึ่งรูปส่งกี่คนน่ะ
โอ้ยถามเยอะ
เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้อง มันเป็นวิธีการในการพูดว่า เฮ้
ทำไมให้กินข้าวแค่หนึ่งชามอ่ะไหนบอกว่าจะให้สองชามกับขนมอีกไงอ่ะ ทำไมให้แค่หนึ่งชามตุงไม่อิ่มอ่ะ ก็บอกว่าไม่ได้น้ำหนักขึ้นไง
มึงเป็นยังไงไอ้ชิงฮะทำละง้อยมามึงเป็นไงอ่ะ ให้เขากัดมาเป็นไงแผลทั้งตัวเลย ชื่นใจไหมไอ้สันดาน ก็กูพูดกับมึงแล้วว่ามันไม่ได้รักมึงไม่ได้รักมึงมึงก็ไม่เคยฟังกู ถ้ามึงฟังกูสักหน่อยมึงไม่เป็นอย่างเงี้ย
แม่คะถ้าแม่เปรียบเทียบหนูอ่ะเป็นอาหารอ่ะคุณแม่จะให้หนูเป็นอะไรคะ
เป็นต้มอึ่งค่ะ
อีแม่ทุกหัวถึงซ่าน
น่ารักจังเลย โอ้โห อ้วนมากเลย
ต้องไปยืนเทียบพี่โบด้วยให้สุ
ทำไมวันนี้คนไข้หน้าซีดจังเลยครับ
รู้สึกหมุนหมุนค่ะหมอ
บ้านหมุนใช่ไหม
หมุนเงินไม่ทันค่ะ
อ๋อ <laughs> เหมือนหมอเลย
โอ๊ยทำไมหน้าตาแบบนี้
ทำไมให้กินข้าวแค่หนึ่งชามอ่ะไหนบอกว่าจะให้สองชามกับขนมอีก
ลองเปิดลองเปิดลองเปิด
ตั้งแต่อยู่ร่วมกันมา ชายขี้เกียจผู้นี้รู้เพียงวิธีนอนจนกว่าจะหิว ตื่นมากิน ก่อนจะกลับไปนอน แม้แต่บุหรี่ภรรยา
เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้อง มันเป็นวิธีการในการพูดว่า เฮ้
มองหน้าหาแม่งเหรอ
นี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
มาเก็บค่าเช่าค่ะ อยู่บ้านไหมคะ เอ๊ะ อยู่บ้านนี่ เห็น ไม่ต้องมาแอบค่ะ รู้นะคะว่าอยู่ในบ้าน ไม่ต้องซ่อนค่ะ ออกมาค่ะ ออกมาดีๆค่ะ ออกมาคุยกันดีๆค่ะ
ทุกคนวันนี้อยู่ดีๆแบบตื่นมาน้ำตาไหลนะคะ ดูจีทำหน้าเศร้ามากด้วยไม่รู้ฝันร้ายอะไร บางทีก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าน้องฝันหรือเปล่า ดูเขาทำหน้า
ปรับครับ เห็นไหมน้ำตาไหลอ่ะ เนี่ย
ป้า มีคนทักว่าหนูเป็นครเมน เขารู้ได้ยังไงว่าหนูเป็นครเมน ตอนหนูไปโรงเรียนนะ หนูพูดแต่ภาษาไทยนะ เขารู้ได้
ประกาศหาวัด หลวงพี่ท่านใดอยากได้เด็กวัดเพิ่ม หลวงพี่ท่านใดอยากได้เด็กวัดคนใหม่ ช่วยรับไอ้อ้วนไว้ไปพิจารณา ทางบ้านไม่มีอะไรให้กินและไม่มีอะไร
เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้อง มันเป็นวิธีการในการพูดว่า เฮ้
มองหน้าหาแม่งเหรอ
นี่เป็นเรื่องธรรมดา โดย
วันวันทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นทรงซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหารสามสิบห้า
ตั้งแต่มื้อแรกที่กูเลี้ยงแมว กูก็บ่เคยพบเจอกับคำว่านอนเต็มอิ่มอีกเลยใครกำลังคิดอยากสิเป็นทาสแมวกูให้มึงทบทวนดีๆอีกทีหนึ่งอีใดบักใดที่มันมักว่าว่าห้องเธอมีแมวไหมมีห้องกูมีแมว มึงอีเล่นน้ำมันไหวบ่สละ ตั้งแต่มื้อแรกที่กูเลี้ยงแมว กูก็บ่เคยพบเจอกับคำว่านอนเต็มอิ่มอีกเลยใครกำลังคิดอยากสิเป็นทาสแมวกูให้มึงทบทวนดีๆอีกทีหนึ่งอีใดบักใดที่มันมักว่าว่าห้องเธอมีแมวไหมมี
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่ แม่
ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะ แล้วคุณก็
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
เอ๊ะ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 
โอนั่นบักแตงโม โอนั่นบักสมโอ โอมันก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมโอ ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย ชุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะ
เฮงเฮง มีใครสบายเท่ามึงบ้างไหมเนี่ย ดูนอนสิน่ะ ฮะ สบายเกินไปหรือเปล่าเราอะฮะ กินกินข้าวเสร็จก็นอนตีหางดิ
เล่ามาเลยค่ะ ตกลงเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ ตอนนี้ยังไหว ถ้านานกว่านี้ตามข่าวไม่ไหวแล้วค่ะ งานการไม่ต้องทำกันแล้ว
โอ๊ยทำไมหน้าตาแบบนี้
เอ๊ะมันจะสงสัยอะไรทุกวี่ทุกวันฮะ ให้เฮง มันสงสัยอะไร
นี่คือตัวไอไอ สัตว์จำพวกลีเมอร์พบได้บนหมู่เกาะมาดากัสการ์เท่านั้นครับ ตามเรื่องเล่าขานว่ามันคือปีศาจ สิ่งที่สามารถฆ่าทุกอย่างได้ด้วยการชี้นิ้ว ความจริงเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าเหนือธรรมชาติแต่เรื่องนิ้วนั้นมันก็ไม่ผิดนะครับในการหาเหยื่อมันใช้นิ้วสารพัดประโยชน์ของมัน
ใจผมใจใหญ่ฮามีหัวใจผมแตกกระจายเป็นนานๆชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเชียงเชียง
มนุษย์จะไปรู้ได้ไงว่าเกิดเป็นแมวมันเหนื่อยขนาดไหน มันเหนื่อยนะเนี่ย มันเหนื่อยมากเลย หวยก็ไม่เคยถูก
โอ๊ยทำไมหน้าตาแบบนี้
ที่หันว่าตัวใหญ่นี่บ่ใจ้อ้วนนะ แพ้อาหารบ่ได้ ตัวเลยบวมถาวร บ่จะได้อ้วน
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
กระโดดลงไปสิ
แม่
กระโดดลงไปด้วยก็ได้ ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะ แล้วคุณก็
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตั้งแต่มื้อแรกที่กูเลี้ยงแมว กูก็บ่เคยพบเจอกับคำว่านอนเต็มอิ่มอีกเลยใครกำลังคิดอยากสิเป็นทาสแมวกูให้มึงทบทวนดีๆอีกทีหนึ่งอีใดบักใดที่มันมักว่าว่าห้องเธอมีแมวไหมมีห้องกูมีแมว มึงสิเล่นนำมันไหวบ่ซั่นล่ะ
นี่เตียงเรา นี่กระจกบ้านเรา นี่ตู้ของเรา นี่น้องเรา นี่เราตาแก้
มีคนคุยยัง ถ้ายังไม่มีก็นอน อยู่ไปก็หาข้าวแดกอีกมึงอะ กิมจิ
ไม่ต้องเรียก ผมปวดหัวมากนะ
กิมจิ
ว่ายังไงฮะ
กิมจิ
ทำไมวะ
กิมจิ
ไม่ต้องพูด
กิมจิ
ขอให้พัก
โอ๊ยทำไมหน้าตาแบบนี้
แล้วคุณแม่สวยไหม
คุณแม่ไม่สวย
คุณแม่เนี่ยเหมือนอะไร
คุณแม่ดื้อมากเหมือนหมา
อืม
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
กระโดดลงไปสิ
แม่
ขอจับหน่อยได้ไหมมิ้วขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะ
ตั้งแต่มื้อแรกที่กูเลี้ยงแมว กูก็บ่เคยพบเจอกับคำว่านอนเต็มอิ่มอีกเลยใครกำลังคิดอยากสิเป็นทาสแมวกูให้มึงทบทวนดีๆอีกทีหนึ่งอีใดบักใดที่มันมักว่าว่าห้องเธอมีแมวไหมมีห้องกูมีแมวมึงอีเหล่นน้ำ
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
กระโดดลงไปสิ
แม่
กระโดดลงไปด้วยก็ได้ ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะ แล้วคุณก็
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ